เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe ที่มาของผงพายกุมาร หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ พระเครื่องที่หลวงปู่ทิมสร้าง จัดเป็นพระชุดสุดยอดชุดนิยมอีกชุดหนึ่งของหลวงปู่ทิม คือพระผงพายกุมารที่มีมวลสารสุดยอด ผงพายกุมารมหาพูด อันเป็นตำรับเฉพาะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน โดยเมื่อกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า คณะกรรมการวัดละหารไร่ มีนายสายแก้วสว่าง ไวยวัจกรวัดละหารไร่ เป็นตัวตั้งตัวตีได้ประชุมกันเรื่องการสร้างพระเพื่อมอบให้กับสาธุชนที่มาร่วมงานทำบุญฝังลูกนิมิตวัดละหารไร่ นายสายได้นำเรื่องการสร้างพระไปปรึกษาหลวงปู่ทิม และเรียนถามหลวงปู่ทิมในครั้งนั้นว่า หากจะจัดสร้างพระเนื้อผงให้ทรงอิทธิฤทธิ์มีความขลังแบบฉมังจะทำอย่างไร หลวงปู่ทิมให้แนวทางว่า ต้องใช้อำนาจแห่งภูตเข้าร่วม เช่น ผีตายทั้งกลมที่เด็กตายก่อนยังไม่ถึงเวลาคลอด หรือผีที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร วิญญาณเหล่านี้จะถือว่าเฮี้ยนหนัก หากได้นำกระดูกบริเวณหัวกะโหลกมาผสมในการสร้างพระ ก็จะทำให้พระนั้นจะมีความขลังและทรงพลังอำนาจ อานุภาพแห่งพลายกุมารและภูตที่แฝงอยู่คอยช่วยเหลือเอื้ออำนวยพร ทว่าในเวลานั้นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทิมไม่มีใครกล้าเสนอตัวอาสากระทำการ เพราะต่างก็เกรงกลัวของอาถรรพ์ของผีตายทั้งกลม ซึ่งคนโบราณเชื่อว่า มีความดุร้ายมาก อาจจะถึงขั้นตามเอาชีวิตกันเลยทีเดียว จะมีแต่เพียงก็แต่ หมอหลาบหรือนายกุหลาบจ้อยเจริญ ผู้เดียวที่มีวิชาอาคมและสมาธิกล้าแข็งเพียงพอ หมอหลาบจึงเสนอตัวรับอาสาที่จะไปนำกะโหลกเด็กในครันผีตายทั้งกลม วัตถุอาถรรพ์ที่ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพระในครั้งนั้นได้มาจากศพหญิงตายทั้งกลม เธอเป็นหญิงชาวบ้านท้องแก่ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ญาติได้นำศพไปไว้ที่วัดละหารไร่ เมื่อถึงวันชาปนกิจศพหญิงตายทั้งกลม หลวงปู่ทิมบอกหมอกุหลาบว่า ค่ำวันนี้ให้เตรียมตัว ไปเอาของดีเมื่อได้เวลาพลบค่ำ หมอกุหลาบกับนายสายก็มาพร้อมหน้ากัน หลวงปู่ทิมท่านเตรียมของไว้ให้ตอนแรก หมอกุหลาบคิดว่า หลวงปู่ทิมจะเป็นผู้นำในการภารกิจครั้งนี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆ ท่านหยิบข้าวของที่ใช้ในการทำพิธีให้ แล้วก็บายหน้าขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบ ไม่ออกมาอีกเลย ตกลงภารกิจนี้ก็คงตกเป็นของฝ่ายฆราวาสแน่นอน พระไม่เกี่ยว จากบันทึกในวันวานของโยมสายที่มีต่อหลวงปู่ทิม กะโหลกศีรษะทั้งแม่ทั้งลูกคือเป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้ เพื่อจะนำไปให้หลวงปู่ทิมท่านปลูกเสก หมอกุหลาบกับนายสาย ออกเดินไปที่วัดละหารไร่ใหญ่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนักกับวัดละหารไร่ พอเดินถึงกันได้เที่ยงคืน คือเวลายามที่หลวงปู่ทิมกำหนดให้เริ่มพิธี สหายทั้งสองตรงไปยังที่เผาศพ ช่วยกันนำข้าวสวย กรุง ปลายำ ที่ใส่กระทงใบตองเตรียมมา ทำพิธีบวงสรวง บอกกล่าวขออนุญาตกับผีพราย กับนายป่าช้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลที่ดูแลคุ้มครองสถานที่ที่ข้าพเจ้าจะกระทำการในครั้งนี้ แจ้งถึงวัตถุประสงค์ความต้องการ และขอร่วมอำนวยพรแห่งความปรารถนาทั้งปวง แก่ผู้ที่ครอบครองพระ ที่สร้างขึ้นจากมวลสารสิ่งนี้ จงสมความปรารถนาทุกประการเถิด จากนั้นก็พรมน้ำมนต์ของหลวงปู่ทิมที่เตรียมมา ลงไปที่กองฟอนและกองกระดูกที่เพิ่งผ่านการเผามาได้ไม่กี่ชั่วโมง กองเถ้ากระดูกยังคงเรียงเป็นรูปชิ้นส่วนโครงมนุษย์ ทั้งสองช่วยกันหยิบกระดูกส่วนที่เป็นกะโหลกศีรษะ ทั้งแม่และลูก จากนั้นหันหลังรีบเดินโดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองอีกเลย นายสายกลับไปที่วัดละหารไร่ทันที นำกระดูกหัวกะโหลกแม่และลูกที่ได้มาไปเก็บไว้ หลังพระประธานในพระอุโบสถหลังเก่า เวลาต่อมาที่ป่าช้าวัดแม่น้ำคูมีศพคนตายวันเสาร์เผาวันอังคาร คราวนี้นายสายก็ได้เดินทางไปยังที่เผาศพ และได้นำเอากระดูกส่วนที่เป็นศีรษะ มาเก็บไว้ รวมกับกะโหลกสองแม่ลูกที่เก็บไว้ชุดแรก จนกะโหลกแห้งสนิทหมดกลิ่นดีแล้ว จึงนำมาตำให้ละเอียด โดยครกที่ใช้ตำนั้นเป็นครกที่หลวงปู่ใช้ตำยาสมุนไพรได้มาจากคูยา ครกหินลูกนี้เก่าแก่มาก อายุนับเป็นร้อยปีเห็นจะได้ เป็นครกหินของหมอหวัง อาจารย์สอนหลวงปู่ทิม ทำยาโบราณ แล้วผสมกับผงวิเศษสำคัญต่างๆ ที่หลวงปู่ทิมมอบให้มาจนครบทั้งหมด ผสมน้ำแช่เกสรบัวทั้งห้า ปั้นเป็นแท่งขนาดใหญ่ แล้วตากแดดไว้จนแห้งสนิท เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีตามที่หลวงปู่ทิมกำหนดไว้ จึงจะนำแท่งผงปั้นนี้มาเขียนอักขระพระยันต์บนกระดานชนวน ซึ่งต้องกระทำในพระอุโบสถ ท่ามกลางการเจริญพระพุทธมนต์ของพระสงฆ์เก้ารูป โดยมีหลวงปู่ทิม อิสริโก เป็นประธาน เขียนอักขระพระยันต์ต่างๆ ลงบนกระดาษชนวน และลบผงเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นจึงมอบให้หมอกุหลาบจ้อยเจริญ เป็นผู้ลงอักขระและลบผงต่อไป เมื่อเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ผงพายกุมารมหาพูดบริสุทธิ์ สีขาวหม่นอมเทา ประมาณหนึ่งถาดใหญ่ เมื่อแบ่งมาผสมผงว่านมหามงคล จะได้ผงพายกุมารมหาพูดเนื้อละเอียดสีน้ำตาลเข้ม ประมาณหนึ่งกะละมังใหญ่ และเก็บรวบรวมไว้ภายในกุฏของหลวงปู่ทิม เมื่อจะทำการสร้างพระเครื่อง ต้องขออนุญาตหลวงปู่ทิมไปตักแบ่งเอาออกมาผสมผง ที่จะกดพิมพ์พระแต่ละครั้ง จะเห็นได้ว่า ผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มีขั้นตอนการทำและการได้มาเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก รวมถึงในข้อกฎหมายในปัจจุบันอีกด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เป็นหนึ่งเดียวในโลกหาไม่ได้อีกแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ